เดี๋ยวนะ มีคน
โอ้ยเดี๋ยวใครเนี่ยโอ้ย
บนยานนี้ก็มีคนโอ้โหวุ่นวายเลยจังหวะนี้ว้าวุ่นเลย
โอ้ยกดผิดอากาศกดผิด
ว้าวุ่นแล้ว อะไม่นะ
ลาก่อนนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะตรงนั้นน่ะ เอ๊ะ
<laughs> พี่ต้องรอถึงพี่ได้ก่อน
เฮ้ยมันมีน้องไดโนเสาร์เว้ยแบกดาบด้วยเหรอ
โอ้โหข้างด้วย ใช่ใช่น้องชื่ออะไรนะ
โอ้ผิด พี่หาละ
โอ้โหทีเดียวล่วง สองคนค่ะ
ศึกแห่งน้ำอย่าโอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ยน้องไดโนเสาร์ น้องเมอร์ซี่
เมื่อวานละอยากลองต้องลองดาบดูบ้างละจริงๆมันดียังไงสิขอดูมาสิ
มันเอาดาบมาตีกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยอยากดูอะ
เมื่อกี้เราก็น่าจะโดนเขาตีดาบอยู่นะ
ดาบด้วยเหรอ
พี่หาละ
ใช้ยังไงนะ ขอ how to ด้วยครับผม
อ่า คลิกซ้ายตีคลิกขวาป้องกันแล้วก็เวลาคลิกอะไรนะจะได้ละพี่ต้องไปเรียนรู้เองละ
โอเค อันโอ้ยอันนี้ใช่เลยนะเนี่ยนี่คือผู้กล้าข้าคือผู้กล้านี่ดึงดาบ
จริง อยู่บ้านตรงข้ามแล้วพี่
มาแน่
ก่อนนะ
ใส่เลยคนนั้นเอา
จัดไปจียับยองถ้าเราหยองเราจะไม่ได้เล่นดาบนี้ยังไงล่ะบ้านนู้นใช่ไหมบ้านนู้นโอ้เขาปาระเบิดเหมือนไม่ได้มีคนเดียวเลยอะไรครับเนี่ยผมว่าไม่ได้มีตีเดียวแน่ๆเลย
ไปหยอง อยู่ฝั่งนู้น อะไรอ่ะ เอ๊ะไม่ใช่ตีเดียวพี่ตี
งั้นเอาไว้ค่อยว่ากัน <laughs> เป็นไงกลับลำทันเร็วด่วนมากไม่นะโอ้โหแล้ว
แหวะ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 
ไปทางไหนทางไหนทางไหนเดี๋ยวโอ้โห
กาว
มันไหลทางไปหมด
โอ้
ซุปเปอร์โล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 
ไม่ ขอตบขอ
นี่แน่ตบสักหนึ่งทีนี่แน่
ตาย ปักปัก
นี่แน่
ดาว
นี่แน่
ตายหมด
สวยงาม สวยมาก
ทุกคนหยุดมีดาบเถอะ หยุดมีดาบกันที กองแก๊งกองแก๊งกัน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีกรอบเปลี่ยนเหรอ
อยู่ไหนเดี๋ยว
อย่า เดี๋ยวนี้
ทางบนหัวครับ
หลัง เฮ้ยเดี๋ยวตีใหม่ก็มา
โอ้
โอ้เยอะไปไหนล่ะ <laughs> รู้สึกเมื่อกี้มันมากเลยอะ
เดี๋ยว
ติดต้นไม้เฉย
ไว้
นี่เนี่ย
ไปมุมไหนเดียว มุมไหนดี
มุมที่ใกล้วงสุดเลยค่ะเอาแบบ ข้ามเขานี้ไปเลยก็ได้ใช่
โอเคขึ้นบินก่อนอย่างนี้ ได้เลยพี่
แถวๆนี้
เอ
มั้ง เอ๊ติดเขาไหมนะเหมือนจะติดต้องวิ่งลงแล้วแหละทุกคน
จริง
ว้าวนับถอยหลังไว้นะ
อุ้ย พี่10 วิ9 วิ ทันปะวะทันปะวะ
ต้องวิ่งด่วนด่วน
ทันปะวะทันปะวะ 5 4 3 2 1โอเคยังรอดอยู่
วิ่งด่วนด่วน
หรออาการล่ะ
เออ
3 2 1
พยายามแล้ว
ชีวิตน้อง
เรากดอันติไม่ได้ด้วยไม่งั้นไปแล้ว